สระว่ายน้ำเดี๋ยวมื้อเย็นเราจะไปตามรอยพี่คัลแลนกัน เพราะว่าพี่คัลแลนเขามากินอาหารที่นี่แล้วเขาบอกว่าจริง ๆ อร่อยมาก เขามาเที่ยวที่เขาใหญ่ แต่ตอนนี้ก็คือพี่เคนแลน <laughs> พี่เคนแลนสั่งข้าวมาเยอะมาก ช่วยกันเช็ค เช็คกี้เช็คกี้เช็คกี้เตเตเตเช็คกี้เช็คกี้เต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 
มีรสชาติเยอะๆ
อุ้ยพี่จอง
No,
พูดเหมือนพี่จอง เลย
you forced me to say that.
อืม
พอครับพี่
ที่นี่เขาแบบรปภเป๊ะมากเลยนะ ถึงแล้วชิต้าดูสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำแบบนี้เลย โอ้โห วันนี้เราจะพาเยเย่ไหนๆมา celebrate Valentine's Day กันนะ ไหนดูซิ มี3ห้องนอนค่ะ ว้าว สวยจังเลย นี่หลานชายต้องดูแลคุณปู่ปรับแอร์ให้คุณปู่
อุตุ
มี party room ด้วยเหรอ ว้าว party room โอ้โห เด็กๆ enjoy ละ
ดีครับ
ว้าว พี่โน่โอ้โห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 ขนาดนั้นเลย <laughs> วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะ เราก็ให้ลูกเรา enjoy ได้
มีสระว่ายน้ำของ
โอ้โหสระว่ายน้ำ ไม่ใช่กระจกเป็นอะคริลิกปลอดภัยแน่นอน
ข้างล่างมันเห็นข้างล่างได้
เราว่ายตรงนี้ฟืบแล้วก็คนอยู่ข้างล่างก็จะเห็นเรา เป็นสระว่ายน้ำแบบ เขาเรียกว่าสระว่ายน้ำลอยฟ้าไหมไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งข้างล่างคีย์การ์ดใช่ทุกห้องเวลาจะเข้าเขาต้องมีคีย์การ์ดด้วย เพื่อความ security อุ้ย living room สวยมาก ว้าว
โอ้อันนี้อีกห้องนึงที่
That's not a swimming pool.
เดี๋ยวใครจะไปเป็นปลาอยู่บนข้างบนนี้ <laughs> แล้วคนที่นั่งชิลตรงนี้ก็คือเหมือนได้ดูปลาว่ายน้ำอยู่ข้างบนมามีอยากดูปลาน้อยตัวนี้ปลาน้อยตัวนี้ว่ายน้ำ
ใช่
โอ้ทุกอย่างก็คือเป็นแบบใช้รีโมทหมดเลย ล้ำมากเลยอ่ะไปดูห้องนี้สิ Master Bedroom วันนี้มามี daddy นอน Master Bedroom ได้เนาะลูกๆลูกๆไม่แย่งเนาะ <laughs> ไหนดูห้องนอน
ไม่แฟร์
โอ้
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 Why can't I sleep here?
Valentine
นี่นะ
Love โอ้ยน่ารักจังเลย นี่เขาจัดให้เรา daddy ค่ะ
Wait, let me see all the key cards.
ดอกไม้วันวาเลนไทน์ค่ะ
ครับ เยี่ยมเลยนะ
<laughs> ปี My Valentine My Valentine ที่1 My Valentine ที่2 2ไหน2 My Valentine
มามี ทำไมเราไม่ได้นอนที่นี่3 คืนอ่ะ
ที่ 3 อยากนอน3คืนเลยเหรอคะเอาไปอ้อนพ่อเลยไปอ้อนพ่อขอนอน3คืน My Valentine ที่ 4คนสวย
แล้วได้ที่นี่ฟรีด้วยอะมา
พี่ต้า kiss มามาก่อนครับ Valentine Day
โน่ยอมพิกาไซเหรอ
kiss มามาก่อนครับ
ไม่เอาไป
kiss มามา ก่อนครับ
I know you did.
kiss มามาก่อนครับโตเป็นหนุ่มแล้วอ่ะขอ kiss ยากจังไปกันเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อน ไปหม่ำข้าวเที่ยงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา enjoy ที่โรงแรมกัน โอ้โห เมนูข้าวผัดปลาดุกฟูพริกขิง ไก่ทอด ผัดผัก ต้มซุป โอ้โห น้องดินไก่อร่อยไหมคะ ลินเลย ที่เขาใหญ่มีร้านอาหารไทยเยอะมาก มีหลาย choice มาก แต่ daddy เลือกร้านนี้ ครัวกำปั่น แบบของกินร้านอาหารที่เขาใหญ่เยอะจริงๆ โดยเฉพาะอาหารไทย ดีนะคะ เดี๋ยวเราสั่งไข่ตุ๋นไปด้วย ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ ต้องอร่อยแน่นอน นี่แหละ ไข่ตุ๋นหม้อไฟแบบนี้แหละ จึ้งๆ นี่เยเย่ป้อนชิต้าด้วยนะ ชิต้าท้องไม่ค่อยโอเคปวดวันนี้เยเย่ดูแล หายแล้วเพียงแล้ว
Oh my god พี่คะอันนี้ขอ้เก็บกลับบ้านได้ไหมคะ
มาแล ว อ้าวไม่กลับบ้านละค่ะ กินที่นี่ละค่ะ โอ้โหชิลลี่มารยาทหน่อยให้คุณปู่กินก่อน
อ๋อเยเยนี่是
我刚喝一杯了，不是。
นี่เซียนซือ
你先吃
你去，你去，你去，哎，不去了。
如果你不吃，我们都不可以吃。
แล้วนางก็บอกปู่
妈妈ขอหนูมาม่าไม่
นางก็บอกปู่ว่า ให้ปู่กินก่อน ถ้าปู่ไม่กินอ่ะ พวกหนูกินไม่ได้
爷爷说开心
开心
<laughs>
啊，
มีความสุข
มีความสุข
Yes
มีความ
很好
มี
สุขป่ะเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกัน
วันนี้บ้านขอถ่ายหนูขอถ่าย
กลับโรงแรมไปว่ายน้ำกันแล
หนูขอถ่ายวันนี้
้ว โอ้โห กลับมาถึงโรงแรมลูกสาวบอกว่าจะชงกาแฟให้มามีเหรอคะ โอ้โห จัดไปค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ ใส่หลอดให้ด้วยเหรอคะ มีหลอดให้ด้วย จิบสิคะว่ารสชาติกาแฟลูกสาวเป็นไง อืม อือหือ ดี อร่อยมากขึ้นตอนที่ลูกสาวชงให้นี่แหละ ชิลลี่ you are my Valentine. Can I have a kiss?
Can I have my phone?
Can I have a kiss?
Can I have my phone?
Can I have a kiss?
Can I have my phone?
โอ้ดูต่อรองสิ ดูต่อรองสิ เราไม่ให้ใช้โทรศัพท์ แล้วดูเขาต่อรองเราสิ ไปนั่งกินกาแฟดีกว่า
มา
ไปนั่งกินกาแฟชิลๆของเราดีกว่า โอ้โห มี afternoon tea ด้วย หน้าตาดีจังเลยค่ะ
Sherbet.
Yes, sherbet. You like it, right? มีชีส ขนมน่าจะอร่อยนะลูก เพราะว่าเชฟที่นี่เขาแบบเด่นมาก Daddy ชิมค่ะ อือหือ good นี่ไง เป็นสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนแบบนี้เลย โอ้ยห้องนี้ดีมาก คือชิลมาก ๆ เลยเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินตามพี่คัลแลนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือพี่เคนแลน <laughs> พี่เคนแลนสั่งข้าวมาเยอะมาก เดี๋ยวมื้อเย็นเราจะไปตามรอยพี่คัลแลนกัน เพราะว่าพี่คัลแลนเขามากินอาหารที่นี่แล้วเขาบอกว่าจริง ๆ อร่อยมาก เขามาเที่ยวที่เขาใหญ่ ที่บอกว่าภารกิจวันนี้จะขอ kiss จากลูกอะ่ะ ยังไม่ได้สัก kiss เลย ยังไม่สำเร็จสักหนึ่ง kiss เลยเนี่ย สาวๆ เป็นยังไงคะ มามีเห็นหนูว่ายน้ำแบบ enjoy มากเลยอะ่ะ สวยไหมคะ
ไม่ I'm sad ไหม
It's so good.
ไม่
มามีจะบอกอะไรอย่างหนึ่งมามี
Come
have good news for you.
on. What?
I have a super good news for you. อยากรู้ give mommy a kiss ก่อน ไหน
Can I
มา give mommy a kiss ก่อน
You have to tell first. Okay.
ไหนอะ kiss มามีเย้หนึ่ง kiss แล้ว มา give mommy a kiss หน่อย Why? อยากรู้ขอ kiss หน่อย
เขาไปไหนกันคะ
ขอ give a kiss หน่อยค่ะ
มามีเขาไปไหนกันเหรอคะ
Daddy เล่นกินชิเลนมาเอ้ย ได้สอง kiss จากสองสาวแล้ว โอเค good news มาตั้งใจฟังเร็ว I have a super good news for you. I จะกระซิบบอกอยู่ก่อนยังไม่ได้บอกใครเลยนะ ความลับสุดยอดเลยนะ
Why
Good news ก็คือ เราจะได้นอนที่นี่อีกคืนหนึ่ง
How is that good news?
เราจะได้อยู่ที่นี่ต่ออีกคืนหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า Daddy กับเยเยชอบที่นี่มาก จนจะอยู่ต่ออีกคืนหนึ่งเลยค่ะ
Yay!
ชิต้าชิโน่มามีมีข่าวดีอะไรมาบอกชิต้ากับชิโน่มามีมีข่าวดีอะไรมาบอก มีข่าวดีอะไรบอกลูกๆ ข่าวดีก็คือ เรา ข่าวดีก็คือเราจะได้อยู่ที่นี่ต่ออีกหนึ่งคืน แล้วก็วันนี้เป็น Valentine Day พี่โนพี่ต้า give mommy one kiss หน่อย เร็ว ขอ kiss จากโนต้าหน่อยคนละหนึ่งจุ๊บ พี่โนหนึ่ง kiss Thank you. Happy Valentine นะคะตาต้าครับหนึ่งจุ๊บ Happy Valentine นะครับ นี่อันนี้ตรงล็อบบี้เขา เดี๋ยวเราจะไปกินดินเนอร์กันที่นี่โอ้ Yeah, someone swimming. เห็นจริงๆด้วย โอ้ วันนี้เรามี บาร์เทนเดอร์น้อย จะมาฝึกเวิร์กช็อปทำ drink นี่ชอบทำม็อกเทลอยู่ เด็กๆกินม็อกเทลได้ ทำค็อกเทลให้เย่ๆไหนๆคนละแก้ว วาเลนไทน์ค็อกเทล มีเมนูอะไรคะวันนี้
เมนู Dream Glow กับ Soulmate
Soulmate เหรอคะ ว้าว วาเลนไทน์ drink เลยนะ พี่โน่ดูมีหน่วยก้านดี
นี่ไปค่ะ
พี่โน่น่าจะทำอร่อย
นี่ไปทำ
เดี๋ยวมามิทำไปให้ daddy ก็ได้ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ since we ไม่ได้เตรียมของขวัญวันวาเลนไทน์มาให้สามี <laughs> เดี๋ยวเราให้เป็น drink สักแก้วก็ได้ มาเดี๋ยวพี่สอนทำใช่ไหมคะ โอ้วาเลนไทน์ drink นะ ก็ต้องทำดอกกุหลาบ เด็กๆทำเองเลย
เอาเป็นด้านข้างล่างค่ะคือเอาตัวนี้อยู่ข้างล่าง
สู้ๆนะคะ ไหนๆรอชิม โอ้โห ช่วยกันเก่ง โอ้เทไงหลังมือเทถูกท่าไหมคะ ท่าเทเหมือนจะได้นะคะ
ไม่ถูก
ฟิลดูท่าเท เออ โอเค ขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ
ใช่กันชี
Shake it shake it shake it เดเดเด เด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 
มันเย็นมากเลยอ่ะ
Shake it shake it เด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  เออ
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
ว้าว โอ้โห
And next time you
แก้วนี้หมามีต้องได้ชิมแน่ๆหน้าตาดีจัง อุ้ยเป็นสองสีแบบนี้เลย ว้าว ทำ ค็อกเทลเป็นนะคะเนี่ยสองหนุ่มเนี่ย
I'm eating
โอเคค่ะเรียบร้อย
ว้าว เสร็จแล้วไหนโชว์หน่อยครับ
Try some.
ให้น้องชิมด้วย สาวก็ชิมแล้วนะ โอ้โห
What does it taste like?
เป็นไงคะ
The pudding tastes like cheese.
ข้าวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า เราต้องไปกันค่ะ ไปค่ะ เป็นเมนูแบบ พี่คัลแลนกับพี่จองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
แบบนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าจริง ๆ อร่อยมากนะลูก
สวัสดีครับคอลเลนครับ
จองครับ
เดี๋ยวเราต้องชิมว่าอร่อยมากหรือเปล่า
มีรสชาติเยอะๆ
อุ้ยพี่จอง
No.
พูดเหมือนพี่จอง
You forced me to say that.
พี่จอง พี่จองเขาบอกว่ามีรสชาติเยอะๆ จริง
พลอยชิดจันทร์นะครับ คนที่น่าเกลียด
ๆ
No.
โอ้แซลมอนเป็นไงคะ
ชิลลี่รสชาติเข้มข้น
โอ้เข้มข้น
อร่อย
อันนี้จริงๆ อร่อยไหมคะ มามีขอชิมอันนี้ก่อนเลย rib ดูดีมากเลยอ่ะ
ไม่อร่อย โดนใช่ไหมแต่ดีบอกให้เอาไปทำ
ครึ่ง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 
ช่วยทำเอง
อืม
เดี๋ยวครึ่งให้เขาดิ
I got it.
ไม่ต้องอธิบายจริงๆด้วย ไม่ต้องพูดเลย อร่อยจริง
นี่เดียวนะ
ๆ โดนมาก
ชีไม่กินเหรอแซลมอนอ่ะ
เดี๋ยวนี้ชิมแซลมอน
โอ้โห
เป็นไงคะ
อร่อย
บีฟเนื้อเป็นไงคะ
อร่อยมาก It melts in your mouth.
ไม่โอ
This is fun. I told you about it, dumbass.
้ชีสเค้ก สระว่ายน้ำสวยมากจริง น่าว่ายมาก แต่สระเนี้ยก็คือเขาแบบไม่แนะนำให้เด็กๆเด็กๆเล็กๆว่าย แต่ผู้ใหญ่ก็คือว่ายได้เลย น่าว่ายมากๆเลยอะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราน่าจะได้มาว่ายนะ Good morning เช้านี้คือ อากาศดีมาก คือมามีอะพยายามจะตื่นเช้ามากินข้าวเช้ากับปู่ย่า แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์วันนี้คือ ลูกสี่คนแบบพาปู่ย่ามากินข้าวงี้ ฮัลโหล 早上好早上好
Mommy, I'm the best because I'm the only one who changed.
Are you the one who change? โอ้ตื่นเช้ามาแล้วก็แต่งตัวหล่อเลย อร่อยไหมคะ กินอะไรไข่ดาว
No, that.
โอ้โห เขามีแบบข้าวต้ม ข้าวต้มกับแบบนี้ นี่น่าจะดีมากเลยอ่ะ ติ่มซำ โอ้โห ถูกใจปู่ย่าแน่นอน มีเกี๊ยว หมูแดง ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ เอ้ยมามีอยากกินสิ่งนี้ น้ำเต้าหู้ร้อนๆ จัดแน่นอน ครัวซองเอยไส้กรอกเอยโอ้โห enjoy มากเด็ก
No! Whoa, whoa, whoa.
ๆ ว่ายน้ำกันตั้งแต่กลางวัน เที่ยงก็คือลงน้ำแล้วค่ะ
No, again, if you don't say it one more time, you're done.
ไม่คิดว่าแบบเขาใหญ่จะมีอะไรแบบนี้ว่ายน้ำได้ด้วยอาหารก็อร่อย แล้วเย็นเนี้ยเราจองเป็นบาร์บีคิวไป ไม่คิดเลยว่าเขาใหญ่จะมีโรงแรมดีขนาดนี้ ที่นี่ก็ถือว่าเป็น 5 ดาวนะ ที่แบบดีหมด บริการ service คือไม่ได้อวยนะ ดีจริงๆ แนะนำเลยแบบถ้าใครมาลองมาที่นี่ดูนะ ดูสระว่ายน้ำ ดูคลิปนี้ก็เหมือนได้เปิดบ้านหลังนี้นะ เป็นวิลล่า 3 ห้องนอนกับอีก 1 ห้องดูหนังห้อง entertain เป็นแบบ game room เลยห้องปาร์ตี้ มีบาร์มีอะไรทุกอย่าง ดูกันได้เลยหลังเนี้ยคือแบบชอบมากถูกใจมากจริงๆ ถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมาอีก เขาใหญ่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเนาะขับรถกันมาได้เลย ประมาณแบบ2 ชั่วโมงกว่า 3 ชั่วโมงก็ถึง สะดวกมากๆ อยากกลับมาอีก ชอบสุดๆไปเลย ดูเด็กๆก็ enjoy
โอ้โห วันนี้เขาก็มี private barbecue เชฟมาทำให้เราเว้ย ไม่รู้จะมาทำอะไรต้องไปที่ไหนพี่ ที่ไหนนะ
Miss
มิดวิลล่าไอ้
มิมิวีน่าเหรอเขาใหญ่เหรอ
มิดเขาใหญ่
Miss Hotel
ดีเหรอดูดิ
ดีมากจริง
มีทีบอมเลย
ติดใจละ ตอนนี้ก็คือกุ้งหมดแล้วจ้า ที่นี่คือ
เขาหมัก
อาหารคือ Amazing super อร่อย โอ้โห ดูกุ้งสิ ไม่รู้แต่เรามาตามพี่คัลแลนก็คือไม่ผิดหวังจริง ๆ อาหารอร่อยมาก อือหือ รอบหน้า หวังว่าพี่คัลแลนจะมาด้วยกันนะ เนาะอือหือ เล่น strategy game เยเยเล่นด้วย อยู่ที่นี่แล้วแบบนอนสบายของกินอร่อย แล้วก็ได้ spend time แบบ family time อยู่ด้วยกันเหมือน feel อยู่บ้านเลยปาท่องโก๋ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อเจเจอะคนละครึ่ง ไหนดูขนตาจึ้งๆของหนูสิคะ ชิลลี่ ขนตาอยู่ทำไมมันเด้งอย่างนั้น นี่คือปัดขนตา กลับแล้วนะ bye bye เขาใหญ่ คลิปนี้คือ enjoy มากๆสระว่ายน้ำนี้ยังไม่ได้ว่ายเลยอ่ะ เดี๋ยวมารอบหน้า จะต้องได้มาว่ายแน่ๆ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย คิดไม่ผิดที่มาตามรอยพี่คัลแลน
อยู่ไพ่อ่ะ
อาหารอร่อยจริงๆ ตรงปกเวอร์ ตรงปกแบบไม่ได้โมไม่ได้เวอร์ ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมคะ ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมคะ อร่อยตรงปกไหมคะ ลองชิมแซลมอนก่อน แล้วปีจะรู้ว่ามันอร่อยจริงๆอุ้ยแต่ rib ดีมากเลยอะ
อะไรนะ
rib อร่อยมาก